สวัสดีครับและตอนนี้ทุกคนอยู่กับรายการ เป็ดปักหมุด อี พี หนึ่งครับ
ช่วยเป็นรายการที่ไม่ต้องเช้าขนาดนี้ได้ไหม
แต่นี่เป็น อี พี หนึ่งครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็น อี พี สุดท้ายไหม <laughs> คือบอกก่อนว่าที่มีรายการนี้เพราะว่าครั้งที่แล้วเมื่อมาเดือนที่แล้วเนี่ยเราไปนี่กันสุ่มเที่ยวแล้วสุ่มด้วยอุบลแล้วคนแบบคนคอมเมนต์เยอะบอกเฮ้ยให้ทำเป็นรายการเลยเราก็เลยแบบเออเราทำเป็นรายการเลยก็คือง่ายๆเลยเราจะไปที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งแต่ว่าเราจะแบบไม่มีแผนไปแบบไม่จองไม่อะไรทั้งสิ้นนะไปถึงปุ๊บเราจะถามคนที่จังหวัดนั้นว่าแบบเอ้ยเนี่ยไปเที่ยวไหนดีพักไหนดีคือทุกอย่างเราเลือกเองไม่ได้เราถามหมดนี่คือคอนเซปต์รายการแต่ว่าต้องบอกก่อนนะทุกคนคือจริงๆเนี่ยผมอะอยากสุ่มตั้งแต่มันจองตั๋วเลยอยากมาแบบเหมือนครั้งที่แล้วที่แบบมาเคาน์เตอร์ปุ๊บเราถามว่าพี่ครับไปไหนดีเที่ยวไหนไวสุดแล้วก็ไปที่นั่นแต่ว่าทำแบบนั้นอะค่าใช้จ่ายมันแพงทุกคนเพราะว่ามันจองกระชั้นชิดแล้วก็มันมีปัญหาเรื่องนี้ทุกคนปัญหาเรื่องแบบมาปุ๊บตั๋วไม่พอก็เลยแบบเออกลัวว่าถ้าเกิดสุ่มแบบจังหวัดด้วยอะมันจะมีปัญหาเราก็เลยเลือกจังหวัดเลยเลยกันแต่ไม่ต้องห่วงครับคนคอมเมนต์มาว่าให้เราเนี่ยไปทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
อย่างนั้นเลย อืม ต้อง
แปลว่าถ้าเกิดรายการนี้ไปรอดเป็ดปักหมุดก็จะมีทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ด
ถามจริง
อี พี
แล้วก็ตอน อี พี แรกนะครับพี่คัดมาแล้วว่าไปจังหวัดไหนดี
จริงเหรอพี่ไปดูมาแล้วเหรอ
คัดมาแล้ว
อ่า
search มาแล้วพี่ไปดูมาว่าวันพฤหัสเนี่ยอันไหนออกโมงเช้าเลือกอันนั้นแล้วจังหวัดที่แจ็คพอตครับก็คือ นครศรีธรรมราช
ไปใต้เหรอ
เฮ้ยผมไม่เคยไปอ่ะ
อ่ะ
เด็กนครเจอกัน
เอ้ย
เคยไปเปล่า
ทุ่งสงโนหนึ่ง บัตรประชาชนมาไม่เนี่ยแนน
ฮะ นั่นน่ะดิ
มึงตื่นเช้ามึง กูผิดอะไรเนี่ย
วันหลังจะเอาแบบไปส่งทุ่มได้ไหม
ตื่นยังตื่นยัง
ตื่นแล้วตื่นแล้ว ทิ้งหนูเนี่ยแน่
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
ทิ้งหรือเปล่า
อี พีนี้
ไอ้ไม่เป็นไรก็หนูกะแบบอยู่อาทิตย์หนึ่งอะไม่เป็นทิ้งอะ ทิ้งหนูปะเนี่ย ทิ้งหนูหรือเปล่า
ไม่ทิ้ง
ทิ้งหรือเปล่า
ไม่ทิ้งมึง
อ่ะดีดี
เอออย่าฟุ้งไอ้แนนนอนได้แล้วมึงมึงคุยกับวินไหม
อย่าทิ้งนะ อย่าทิ้งนะ
มึงคุยกับวิน
ไอวินว่าเขาทิ้งเราปะ
รออะไรล่ะ
อย่าทิ้งนะ
เออ
โอเค
กล้องอยู่ที่กูเยอะเนี่ยสามตัว และตอนนี้ครับทุกคนเราก็มาถึงแล้วครับสนามบินนครศรีธรรมราชเดี๋ยวอย่างแรกเนี่ยเราต้องมีที่พักครับทุกคนแต่ว่าเราเลือกไม่ได้เดี๋ยวเราไปถามหน้าสนามบินดีกว่าว่าพักที่ไหนดีไป
ผีคะ
อีแรงอีแรงว่าปื้อฮัทไทย
เออ
มาตายเที่ยวไหน
ผีว่าแถวไหนดีอะคะ
เอาโรงแรมโรงแรม
สาธา
อ๋อเอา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 โรงแรมก่อน
เที่ยวโรงแรมก่อน นี่
โรงแรมในเมืองว่าชายเล่
ใช่เลย
ชายเลคืออะไร
ไกลนะจะเลี้ยงเอา
ชายเล่คือ
เอา
ชายทะเล
เอา
อ๋อไม่ได้ตามนั้น
โรงแรม
เอาที่พีวัดดีเลยค่ะ
ซาดียันในเมืองดีแล้วถูกราคาประหยัดโรงแรมสว่ยอาหารอร่อย
อา
โรงแรมชื่อชื่ออะไร
อาหารร้อย
อ่าโปละนครกลางคืนก็กินโรตีลานโกบังอาหารทะเลก็ลานริมเลซีฟู้ดถาซา
มา
โอ
ลา
โอ้ย้แม่ครบเลย
มาครบเลย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้สนุกนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ตอนนี้เราได้โรงแรมแล้วชื่อโรงแรมเลยนะ
ปุระนคร
อันนี้เราก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าโรงแรมเป็นยังไงแบบโอละเวงกุ๊กกูไหมยังไม่รู้อันเนี้ยเดี๋ยวเราเข้าไปลุ้นกันอันดับแรกเนี่ยเรายังไม่กินข้าวกัน
ใช่ ถูกต้อง
จัดการเลยน้อง
หาคนใจดีตา
เฮ้ยเนี่ยเขากำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่
พี่เบ๊ไป
ผมไม่เป็น
เดี๋ยวหนูบอกพี่ครับ
พี่ครับ
มีไรร้อยๆกินไหมอะ
โอเคได้พี่ครับสวัสดีครับพี่ครับแถวนี้มีอะไรอร่อยๆกินไหมฮะ
อะไรร้อยร้อยไม่ถึง
อ่าร้านอาหาร
แบบว่าอะไรร้านไหนก็ได้ค่ะมีไหมคะ
อ๋อโกโกโกปีโอ้ขอบคุณมาก
อ๋อโกปิใช่ไหม
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อ๋อของอันนี้เขาบอกของอร่อยเมืองนครเอ๊ะ
อ่า อืมน่าจะเป็นร้านดังนะ
ร้านเลยนะ
ร้านโกปี
มันคืออะไรวะ
มันเป็นภาษาจีนแปลว่ากาแฟ
จริงเหรอ โกแล้วก็ปอปลาสระอีไม่โท
ใช่มันมาจากคำว่า
ปี
coffee
coffee coffee coffee โกปีโกปีโกปีอ๋ออ๋อ
ถูกต้องคนจีนพูดไงอ่ะลองเป็นคนจีนดิ
อ๋อ coffee
ไม่ใช่คนจีน
coffee coffee
อันนี้เป็นฝีอันนี้ออกไปทางอินเดีย
อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนเราได้ร้านอาหารร้านแรกของเราแล้วก็เดี๋ยวเราไปโกปีก่อนแล้วค่อยไปที่โรงแรม
โอเค
พี่เป็ดสั่งทุกอย่างที่มีดาว
ไข่ลาวานี่คือต้องลอง
ต้องลอง
โอเคไข่ลาวาหนึ่ง
ร้านไหนอยากรวยนะครับสั่งเอาอันไหนที่มีดาวนะครับพี่เป็ดสั่งทุกอย่างที่มีดาว
ไออันนี้ถือว่ามาถึงโกปีแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ก็นั่งชิลไปก่อนจะดูประวัติไหมเดี๋ยวถ่ายให้ ถ่ายถ่ายประวัติ
แคปแคป แล้วก็ไปอ่านดิ
โอเคแคปละหยุดพอแล้วหยุด ประวัติโกปีก็เดี๋ยวรออาหารกันมาแล้วครับทุกคนอาหารมาแล้วอย่างแรกเดี๋ยวเรามาลองนี่กันก่อน signature ไม่กินมาไม่ถึงโกปีโกปีคือนี่ครับทุกคนกาแฟ
ถูกต้อง ทำไมไม่ซดอ่ะ อุ้ยตาตื่นไปสองวันแล้ว
เฮ้ยไอแนนแต่แต่มันอร่อยนะมันไม่ขมนะแต่เข้ม
นะ อันนี้อันนี้ก็ขึ้นชื่อ
ต้มแซ่บ
ไม่ใช่ บากุเต
บากุเตบากุเตครับทุกคน
มันจะเป็นเหมือนแบบเครื่องตุ๋นยาจีนอะ
มันมันมีกลิ่นกลิ่นตุ๋นยาจีนอยู่นิดนึงครับทุกคน อืม อร่อย แย่แล้วครับทุกคน ข้างหลังผมตอนนี้นี่คือโรงแรมที่ที่ที่สนามบินแนะนำมาโรงแรมเลยนะ
ปุระนคร
ปุระนคร เต็ม เต็มคาราเบลไม่มีห้องว่างเอางี้เอาไม่ยากเดี๋ยวหาคนแล้วก็ถามเอาคือต้องบอกก่อนว่าในเราสามคนเนี่ยแนนมีความเป็นแบบคนใต้สุดเห็นร้านนี้ไหมชาพยอมซื้อชาสักแก้วอ่ะแล้วก็ถามเขา
พี่เป็ดอะชอบกลัวนั่งอยู่ในรถแท็กซี่อะตัวเก่งเลยเขาพูดด้วยไม่คุยด้วยกับเขาสักคำ
เดี๋ยวกูเองไม่ถือต้อง
ถามว่า
ถึงมือพี่เองพี่สาวครับ พอจะมีโรงแรมแนะนำไหมครับพอดีว่าผมมาพักที่เอ่อปุระนครแล้วมันเต็มอะครับ ชื่อโรงแรมทักษิณ โรงแรมทักษิณ
โอเค
ลองลอง search ก่อนเออไอ้แนนพี่อ่านผิดป่าวะ
เออตอนแรกอาจจะเปิดแต่แต่พอกลับมาปั๊บ
เธอต้องเปลี่ยน
อ่าไม่ใช่คนละทักษิณอ่ะทุกคนเดี๋ยวกินน้ำก่อนเดี๋ยวโรงแรมว่ากัน
ต้องปิดก่อน ใช่ครับ
เออเอาไงดีนะแผนซื้อน้ำไม่สำเร็จ นี่นี่อะไรนี่อะไรนี่นะนี่โบกโบกดิ ถามเลยถามเลยขายอะไรครับพี่ชาย
นมสด
เอาชุดหนึ่งอะ
อ่าชุดละร้อย
ถือว่าเป็นค่าถามครับ
มาดูก่อนอันนี้เป็นโยเกิร์ตบัลแกเรียรสมังคุด
ไม่มีรถอื่นนะพี่จัก
มีรถเครื่อง
มีรถเครื่องอ่ะไม่ได้อ่ะพี่บ่าวผมถามหน่อยพอดีว่าตอนแรกผมมาพักที่เนี่ยแต่ว่ามันเต็ม
เออ ครับ
แล้วมีแนะนำอีกไหมครับ
โรงแรมใช่ไหม
ใช่ครับ
ตะวินโลตัสแต่แต่นู้นก่อนถึงวงโปรมันจะมีโรงแรมใหญ่ๆ
โอเคได้ครับอ่าเดี๋ยวจ่าย
ใช่ครับ
เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยครับโอเคครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่บ่าวหลังจากที่เราจ่ายค่าถามไปด้วยบิทเก้นเขาแนะนำมาว่าเป็นที่ทวินโลตัส
อยู่หลังอะไรก็ไม่รู้
น่าจะอยู่ข้างโลตัสไม่น่าชื่อทวินโลตัสจะอยู่ข้างเซ็นทรัลก็ไม่ทวินเซ็นทรัลนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวลอง ลองเสิร์ชดู
อ่ะก็เดี๋ยวเราจะไปที่โรงแรมนี้นะครับแล้วขอให้ไม่เต็มนี่ก็แปดโมงแล้วตัวเราต้องเที่ยวแล้ว
คุณหญิงธิริชาเสด็จได้ครับผม เอ่อคุณหญิงโบกมือให้ใครครับ
ประชาชน
อ๋อถ้าโรงแรมมีแค่เราสองคนนะ <laughs> เดี๋ยวเชิญคุณหญิงเอ่อลงไปข้างล่างก่อนนะครับได้นั่งรอที่โถงทางเดินก่อนนะครับคุณหญิง
คุณปาวลีคะ ไหนท่านแม่ล่ะคะ
เอ่อคุณหญิงธิริชาต้องรอเสด็จแม่ก่อนนะครับเสด็จแม่เนี่ยเพิ่งกลับมาจากฟรังก์นะครับ
ฟรังไหนคะ
ฟรังก์ทน
เรียบร้อย
ใช่เหรอ
ได้ที่พักครับทุกคน
มีใช่ไหม
มีมีมีที่ใช่เหรอ
แต่ว่าต้องบอกก่อนยังเข้าพักไม่ได้เพราะว่าโรงแรมมาเช็คอินได้ตอนเที่ยงตอนนี้เวลานี่
อ่าฮะ
เก้าโมงสี่สิบแปดก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาของมาฝากเขาไว้แล้วเราก็เอาไปเที่ยวกัน
อ่า
โอเค
ฉันว่าธุรกิจที่ฝั่งธนเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะปีเตอร์ แต่ฉันเข้าใจที่นายพูดมาทั้งหมดนะก็มีเหตุผลนายว่างั้นไหมล่ะ ใช่ฉันคิดแบบนาย ไม่ว่ากี่ปีกี่ปีฉันก็ยังเชื่อนายอยู่
มึงว่างเหรอมายกกระเป๋าไป เดี๋ยวเราไปถามพี่รปภกันครับ
อ่าฮะที่เที่ยวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เอาที่เที่ยว
พี่คะสวัสดีค่ะจะถามที่เที่ยวหน่อยอะค่ะว่าแถวนี้มีที่เที่ยวอะไรน่าไปไหมที่แบบ
พอพอดีว่าผมเพิ่งมาเที่ยวครั้งแรกครับ
คีรีวงครับที่ลานสกา มันเป็นหมู่บ้านที่อากาศดีของประเทศไทยอะครับมันเป็นอากาศดีที่สุด
อากาศดีที่สุดในประเทศไทย
อ่
ใช่ครับ
ไกลไหมครับ
า
ก็หลายกิโลอยู่
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
มากครับ อุ้ยเวอร์เวอร์เวอร์ไปปะเนี่ย
ฮะ
อากาศดีสุดในประเทศไทยเหรอ
น่าจะใช่นะเหมือนเคยได้ยินแว่ว
search ที่กิโล คีรีวงศ์
ๆลานสกาใช่ไหม
อะ
เฮ้ยเราเรา
หมู
เฮ้ย
สกาเหมือนอยู่ที่รังสิตนะ
หมูกระทะบี้เดอะสกาปะนี่
ไม่น่าใช่นะจากตรงนี้ใช่ไหมสามสิบโล
ไม่ใช่นะเดี๋ยว น่าสนใจอยู่ก็เดี๋ยวเราไปที่เอ่อคีรีวงศ์กัน
ไป ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานเอ่อคีรีวงศ์แล้วแต่ว่าก่อนที่ไปดูสะพานเจอนี่ครับทุกคน
แล้วทำไมถึงมีปู
เอ้ยเอ้ยไปดีกว่า
ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานคีรีวงศ์ครับคิดว่าน่าเป็นสะพานนี้ทุกคนที่นี่นะครับพี่รอพอเขาบอกว่าอากาศ
อากาศดีที่สุด
ดีที่สุดในประเทศไทย จากแบบที่แบบสูตรนี้เข้านี่คือไม่เห็นความแตกต่างอะไรทุกคนแล้วเรามาดูนี่ทุกคนน้ำโคตรใสทุกคนดู พี่โอนี้เราไม่อดตายแล้วอ่ะ <laughs> พี่ว่าอย่าไปช่อนแปะซะนั่นจะดี
ผมว่าย่างเกลือก็ไม่เลวนะ
<laughs> อันนี้บอกก่อนนะครับทุกคนคือจริงๆเนี่ยเราอยู่ข้างล่างเว้ยเห็นหินมาวินเห็นมาตรงนั้น
เห็นครับ
นะมันจะมีหน้าผาอยู่ข้างบนอ่ะเป็นน้ำตก
เฮ้ยน้ำโคตรเย็นอ่ะ
โอ้โหเหมือนน้ำในตู้แช่เซเว่นอ่ะ
ใช่ พี่เป็ดชิม เฮ้ย
แนนชิมได้หรอปะ
ชิมไม่ได้เพราะว่าต้นทางเขาลงมาต้นทางเขาลงมา
เอ่อข้างบนน่าจะเป็นเบาหวาน
มีเขามาถ่ายรูปกันทุกคนวัยรุ่นวัยรุ่นถ่ายรูปบ้างดีกว่า
ถ่ายรูปบ้างดีกว่ามาเร็วมาเร็วพี่แบ๊มา
เออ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 
หนึ่งสองสาม
และตอนนี้เราอยู่กับวัยรุ่นวัยรุ่นนครพี่ถามนิดนึงคือตรงเนี้ยอันนี้คือคีรีวงศ์ใช่ไหมครับแล้วแบบพอดีว่าพี่เพิ่งมาเที่ยวที่นครครั้งแรกมีที่ไหนแบบควรไปไหม
พี่ได้ไปวัดเจดีย์ไอ้ไข่ยังคะ
วัดเจดีย์ไอ้ไข่ไกลมากไหมครับ
มา
ประมาณร้อยโลได้
ร้อยร้อยโล
โอเคได้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับตอนนี้เราได้สถานที่ต่อไปแล้วตรงนี้ก็น่าเท่านี้แหละเพราะว่าเน้นถ่ายรูป
เฮ้ยขึ้นนี่ก่อนขึ้นสะพานขึ้นไปบนสะพานก่อน
เอออะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันที่เจดีย์
วัดไอ้ไข่
ถ้าไม่ไป
ไม่ถึง
มาไม่ถึง
มาไม่ถึง และตอนนี้ครับเรามาถึงแล้วทุกคนวัดไอ้ไข่โอ้โหไอ้ไข่คืออะไรวะ
เด็กวัดจากประวัติคร่าวๆเขาดัง
รู้ได้ไงแล้วมึงรู้ได้ไง นี่คืออะไรวะแนน
ฮะ นี่ไงคนมาแก้บนเพราะว่าไอ้ไข่เนี่ยเป็นเด็กวัดก็ต้องแบบมีแบบของเล่นมีอะไรอย่างนี้
อ๋อเป็น
อ๋อแต่น้องชอบไก่เหรอ
ยังไม่โตเป็นเด็กก็เลยชอบของเล่นแล้วแล้วทำไมต้องมีไก่คืออะไร
ถูกต้อง น้องอาจจะชอบเลี้ยงไก่ต้องไปอ่านประวัติอันนี้ไม่ชัวร์
เดี๋ยวเราลองลองไปบนกันแล้วก็ถ้าเกิดเราได้
พี่เป็ดจะมาถวาย
เราต้องมาแก้บนถูกไหมถ้าเกิดขอแล้วได้นะเดี๋ยวเราจะมาเปิดโรงทานโดยใช้งบหนึ่งล้านบาทในการเปิดโรงทานนี้
บนไว้ในใจ
นึกภาพไม่ออกเลย
แจกวันไหนหมดอ่ะ
พรีเมียมไงก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่เป็นเนื้อวากิว
เปิดโรงทานร้านหนึ่งนี่ขอสิบล้านนั่นนะ
มากกว่านั้น อ่ะก็เดี๋ยวไปพาพี่ไปดูไอ้ไข่เนี่ย
ได้ค่ะไป
ระหว่างที่ผมรอซื้อน้ำครับไอ้แนนกับเบสไปทำอะไรไม่รู้ มันกินอะไรไม่รู้ทุกคนซื้ออะไรอ่ะ
ร้านน่ะ
อ่ะคืออะไรซื้อเหรอ
ของฟรี
เหรอ
เขาบอกว่าไม่ได้มีตังค์แล้วจะกินได้นะต้องมีบุญนะ
อืม
รีบเลย
กินดิ
เขามาบ่น
ของหนูไม่อร่อยหรอก
อืม
เปรี้ยว พี่เป็ดอยากหนูขี้เกียจไปขอไม่เขาว่าหนูด้วย
ทำไมไม่กินผัก
บอกว่าทำไมไม่กินผักล่ะลูก
คนนครไหม
คนนนทบุรีครับ
อ๋อคนนนท์แต่มามาแก้บน
ไม่ครับผมมาเที่ยวครับ
อ๋อมาเที่ยวอ๋อไม่ได้ไปไหนมามั่ง
โอ้เพิ่งจะเดินทางมาที่นี่ที่แรก
อ๋อเพิ่งมาเนาะโอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
พี่พี่พี่ก่อนกลับผมขอคำคมหน่อย
อ่ะแนนมาครับคมให้น้องหน่อย
พี่จะเฟี้ยวหรือไม่เฟี้ยวดูแล้วกันพี่กินน้ำไม่ต้องเคี้ยวกินข้าวเหนียวไม่ต้องใช้ช้อน พามพาม
ชอบอะไรอย่างงี้เหรอ คือเมื่อกี้เราอยู่ที่วัดแล้วไอแนนอ่ะมันปวดอึครับ
ต้องมาวิ่งหาห้องน้ำให้มัน
ใช่ครับเราก็เลยวิ่งออกมาเพื่อหาอะไรให้มันนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาหาคนแล้วถามว่าไปเที่ยวไหนต่อดีพี่สาวครับพอดีว่าผมเพิ่งมาเที่ยวนครครั้งแรกพอแนะนำที่เที่ยวได้ไหมครับ
อ่า
ล่องเก่งอ่ะ
เอ้ย
ล่องแก่ง
เป็นยังไงครับเป็นแพเหรอครับ
ที่ที่ไหนครับพี่มีชื่อที่ไหมครับ
ที่หนานมดแดงอะ search เข้าไปดูนะห้วยน้ำใสวังโขนเขาเข้าไปทางเดียวกัน มันเข้าไปมันจะมีหลายหนานมากอะ
โอเคแต่ใกล้ๆนี้ขอบคุณครับ
ใช่
ครับ
อันนี้เท่าเท่าที่จับใจความได้นะมันจะเป็นแหล่งทุกคนเขาเรียกว่าหนานมันเหมือนมีที่ท่องเที่ยวอ่ะหลายๆที่ติดต่อกันหนานมดแดงหนานนู่นหนานนี่หนานนั่นคือตอนแรกอะพี่เขาแนะนำหนานมดแดงมาแต่ว่าหนานมดแดงอะมันอยู่ใกล้เส้นจังหวัดแบบพัทลุงกับ
มัน ต้อง ถูกต้อง
นครศรีธรรมราชแต่เจ้ามดแดงเนี่ยมันไปอยู่เขตแบบพัทลุงมันเลยไม่ได้อยู่ในนครนี้เราเราไปเที่ยวไม่ได้เพราะว่าวันนี้เราไปเที่ยวที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเขาแนะนำมาว่าเป็นที่
อ่า ถูกต้อง บ้านวังหอน
บ้านวังหอนใกล้ๆมดแดงก็เดี๋ยวเราลองไปดูหนานเลยนะ
ใกล้ๆมดแดงค่ะ บ้านวังหอน
มดเขียว วี สาม เจอกัน และตอนนี้ครับเราอยู่ที่วังล่องแพบ้านวังหอนที่เออไอแนนบอกว่ามันจะอยู่ใกล้ๆแบบหนานมดแดงแต่ว่าหนานมดแดงเขาอยู่เป็นเป็นพัทลุงนะครับบอกเลยครับทุกคนโคตรไกลผมลองซื้อในแมปแล้วถ้าจากโรงแรมเนี่ยมาที่เนี่ยใช้เวลาชั่วโมงเดียวแต่จากไอ้ไข่มาเนี่ยสองชั่วโมงคือมันมันมันเหมือนอ้อมก็ตอนนี้ก็เวลาเย็นแล้วค่อนข้างเย็นประมาณสี่โมงกว่าก็
สองชั่วโมง ใช่ครับ ควรจะมาเช้าเช้าถ้าจะมา
ใช่ใช่ควรจะมาสักแบบไม่ก็บ่ายๆเที่ยงๆอะไรเงี้ยแต่บรรยากาศดีครับทุกคนดูบรรยากาศดู
ใช่ เงียบกิ๊บ
คือบรรยากาศแบบ
ไพรเวท
จริงๆมันไม่ได้ private แต่แค่มันไม่ไม่ได้มีคนมาครับทุกคนก็ feel เดียวที่เราไปนั่นเลยเว็บที่เรา
ไอ้ตรงอะไรวะ
สกาหมูกระทะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลาลาสกาลาลูกสกาวาไรตี้อะคือใสมากก็ที่นี่น่าจะมีกิจกรรมให้เล่นมากมายนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวรอแนนก่อนแนนแนนกำลังไปติดต่อแบบชูชีพแล้วก็แบบกิจกรรมต่างๆนานาก็ เดี๋ยวรอแนนแป๊บเดี๋ยวเราจะลองลงแพดูครับแนนจัดทัวร์ให้ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรโอเคครับไปเลยครับดูธรรมชาติครับทุกคนว้าว
เย
ไอ้แนนถือถือหน้าไว้
้
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
เจอกันเจอกัน
น้ำนิ่งมากพี่เป็ด
น้ำนิ่งอะอันตรายปะเขาบอกว่าน้ำนิ่งไหลลึก
ใช่ ต้อง
คนเจ็บ
อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่พี่มาทำอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
เออไม่เคยล่องเลย
ใช่
ลุกขึ้นเดินเดินได้นะบนแพแบบมันไม่สามารถคว่ำได้
อ๋อไม่เคงใช่ไหมฮะ
อ๋อเดินได้เดินได้นี่ไว้ที่ถ่ายรูปเห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหมที่ถ่ายรูปอ๋อตรงนี้ก็มีครับทุกคนตรงนี้เป็นแบบเป็นน้ำตกน่ารักน่ารักที่มีโต๊ะ
อ๋อไม่คว่ำเห็นไหม เดี๋ยวล่วง เอาพี่เป็ด แย่ก่อน
ไหน มีฟองแสดงว่ามีปลา
มีดิแหล่งธรรมชาติ
ปลาตัวใหญ่ก็เป็นจะเป็นปลาสูตรตัวเท่านี้เลยเพราะว่าโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ แล้วก็ตัดสรู้
ไม่ใช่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 
วันนี้ ว้า
นี่แน่นะ
เป็นไงล่ะวาสูตร
แล้วพี่ก็บอกไม่คว่ำ
เออไม่ใช่เก้าอี้มึงอะ
ปกติเขาแพนี่เขาขึ้นกันกี่คนครับ
ลำนี้ประมาณแปดคนถ้าเกิดน้ำหนักแค่นี้นะครับตัวใหญ่ๆก็ประมาณหกคนมาแล้วต้องเล่นน้ำนะถ้าเกิดไม่เล่นน้ำนี่ไม่
อ๋อมา
ต้องเล่นตรงไหนครับผมรอเล่นสไลเดอร์อะ
อ่าได้
ถ้าหนูถือให้
อยากเล่นน้ำมะ
ไปสักทีอะ
แนนจะจะจะนี่หรือว่า
ไม่ไม่หนูลงเองอย่าเดี๋ยวเจ็บ
เดี๋ยวพี่ถ่ายให้แป๊บนึงพี่ถ่ายให้เอาเลยหนึ่งสองสามว้าว้าว้า
เย็น
โอเคเจอกันที่บ้าน
ลงมา อะไร อะไร
อะไรอ่ะ
ไม่รู้มันตะไคร่เยอะผมไม่กล้าขาลง
ลงมือโดดลงได้ไหม
ได้ลงเลยพี่
งอขาหน่อย
ต้องงอขาเลยเหรอ
ใช่เกี่ยวคองอเข่าเลย
ว้า
เดี๋ยวพี่เป็ดตูมเลย
มันหนาว
เฮ้ยพี่เป็ดนี่คือน้ำธรรมชาติตูมเดียวเลย
เย็นเหรอ
เจี๊ยบอ่ะ
พี่เป็ดสู้ๆไกลๆเลยนะ โอ้โห
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
วิ่งไง ลงเลย เอาตุ่นลงด้วย
ว้าวอะไรตอดขาไม่รู้อ่ะ
อยากไปเล่นยางกับพี่เป็ดอ่ะ
เอาดิเทพวิน ใส่พี่ slow motion เฟี้ยวๆแล้วเพลงแบบฮิปฮอปอ่ะ
วิ่งไง
แนน เฮ้ย hardcore เลยเหรอวะแนน
ฮะ
เราจัดเลยนะ
เขาเล่นอย่างนี้
เอาดิหนึ่งสองสามเฮ้ย
ท่าไม่ค่อยดีเลยแล้วเมื่อกี้นี้
เฮ้ยเอาบ้างดีกว่า
ไปทีเดียวพี่เป็ดทำได้
ตอนนี้เราก็เล่นน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวทีนี้เราก็น่าจะกลับโรงแรมครับทุกคนเพราะว่า
ค่ะ
โมงเอ้ยห้าโมง
ตอนนี้ ห้าโมงครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องใช้เวลากลับโรงแรมเนี่ยชั่วโมงหนึ่งกว่าถึงก็หกโมงครับจริงๆเรามีแผนเรามีแผนว่าตอนคืนเนี่ยเราไปตลาดแต่ว่ายังไม่รู้ตลาดไหนนะต้องไปถามพี่ที่แบบโรงแรมว่าเขาจะให้เราตลาดไหนนะครับก็เดี๋ยวขอตัวกลับโรงแรมก่อน
โมงหนึ่ง
ตอนนี้เราก็มาถึงห้องเรียบร้อยแล้วครับกี่โมงตอนนี้
เอ่อตอนนี้หนึ่งทุ่มสองนาที
หนึ่งทุ่มเรามีเวลารีวิวห้องให้ทุกคนดูแป๊บเดียวครับเพราะเดี๋ยวเราจะออกไปตลาดกันห้องก็เป็นห้องแบบอันนี้ราคาประมาณพันสี่พันห้าครับทุกคนเป็นห้องแบบมีสองเตียงคุ้มค่ากับราคาพันห้านะ
แล้วสองคนอ่ะพี่ถ้าเกิดเออ
อ่าใช่สองคนนะทุกคนอย่าลืมทุกคนที่ดูวิวมาดูวิวนอกบีควิกแล้วก็เอาพาไปดูห้องน้ำดิ
สองคนนะ อ่าได้ครับเออห้องน้ำเป็นอ่างอะไรแช่อะไรได้มีฝักบัว
โอเคก็เท่านี้
ใช่
นะสำหรับการรีวิวแล้วก็เดี๋ยวเราขอตัวอาบน้ำอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันข้างล่างมีแนะนำไหมครับพี่ตลาดกลางคืนผมอยากไปแบบหา street food กินที่เนี่ย
ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องโรตีพี่ป้าหนอมเยอะมากหน้าพระธาตุมีร้านไอติมแล้วก็ร้านโกโก้ขึ้นชื่ออยู่
ได้นะคะหมุดต่อไปที่นี่เขาบอกว่าไม่มี night market เพราะว่าแบบมันเป็นวันธรรมดา อาจจะมีแค่แบบศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างงี้
อ๋อ มาผิดวันไปหน่อย
มาผิดวันไปหน่อยโอเคก็เดี๋ยวลองไปดู
แฟนคลับคนนครที่เราเจอที่โรงแรมเนี่ยเขาแนะนำมาที่นี่ครับตอนนี้เราก็เลยมาปักหมุดที่ร้านโรตีป้าหนอมแต่บอกกันนะครับใครที่มานครแล้วเข้า
ค่ะ
Google Map แล้วพิมพ์โรตีป้าหนอมคุณจะเจอโรตีป้าหนอมอยู่สี่ห้าหกเจ็ดร้านเพราะว่าที่หาในเน็ตมาเขาบอกว่าดังและมีหลายสาขาถึงขั้นไปเปิดสาขาที่กระบี่ก็มีแนนบอก
ห้า ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่คนใต้เขาตอนเย็นๆต้องมากินร้านโรตีอ่ะเหมือนเป็นร้านเหล้าของคนกรุงเทพอ่ะ
โอ้พี่กินเหล้าอยู่แล้วโบโบพี่เปล่าเฮ้ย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 
เฮ้ยไอ้พูดไอ้พูดเอ้ย หยาบไปคายที่สุดเลย
เฮ้ยเอาของตัวเองมาเกี่ยวพี่แล้วตอนนี้นะครับเราก็สั่งอาหารมาเรียบร้อยแล้วคือมันมีของแปลกๆค่อนข้างเยอะทุกคนมันแบบมันไม่ใช่โรตีทั่วไปปกติเราไปกินก็โรตีใส่นม
จริงๆ คือ อือฮึ
โรตีกล้วยแต่นี่มีแบบโรตีแบบโรตีแกงไก่อะไรเงี้ยเขาบอกว่าถ้าไม่มาที่นี่ก็เหมือนมาไม่ถึง
ต้องยากเนาะกว่าจะถึงนคร
ฝากถามคนนครหน่อยครับคอมเมนต์หน่อยครับผมถึงยังอันนี้คือผมถึงแล้วใช่ไหมเพราะว่าตอนที่คุย เอฟ ซี อ่ะเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเรามาผิดวันครับทุกคนถ้าเรามาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะ
อือฮึ
อาจจะมีตลาดที่วัดพระธาตุแต่วันนี้เรามาวันพฤหัสเราเลยไปไม่ได้เพราะมันมันมันปิดผมก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้ผมถึงยังนี่ครับมาแล้วครับทุกคนนี่ โรตีแกงเนื้อดูกินยังไงวะแนนจิ้มอย่างนี้เลยเหรอ
จิ้มเลยพี่เป็ด
ใช่เหรอปาดงี้เลยเหรอ
ว้าวโอ้แต่มันไม่โดน
ถ้าเปรียบเทียบกับภาคอีสานนะก็เหมือนข้าวเหนียวมาจิ้มกับพวกนู่นนี่นั่น
ข้าวเหนียวใช่
รู้สึกออกแบบแต่อร่อยนะอร่อย
อันนี้คืออะไรแนน
โรตีทิชชู่มันจะเป็นโรตีแบบแผ่นบางๆเหมือนทิชชู่
เอาเลยเหรอ เฮ้ยอันนี้อร่อยนะ
แบบ
เป็นไง
มันบางมากมันกรอบแบบเหมือนกินหนังหนังหมูกรอบอะแล้วเรามาลองนี่ครับทุกคนอันนี้เป็นโรตี
ใช่ เนย
เนยลาวาครับทุกคน นี่ครับดูครับทุกคน
โอ้สวัสดีพันแคล มาอยู่กรุงเทพไม่ค่อยเห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีกรุงเทพมีแค่โรตีบังใส่ไข่เมนูสุดท้ายของวันนี้ครับโรตีมัตตบะเขาบอกว่าเป็นแบบ
บัก
signature ของที่นี่จิ้มเยอะไหม
เปรี้ยวๆอย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะพอละ
อร่อยเคี้ยวไม่ทัน
อ่ะพี่เวสชิมอ่ะ
ใครเจอโรตีบ้านหนอมลองได้ครับอร่อย แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินแล้วครับเตรียมกลับเดี๋ยวเรามีงานถ่ายต่อตอนนี้ก็แบบเออกินคงกินข้าวรอขึ้นเครื่องนะครับก็วันนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ดีนะพอมาใต้เหมือนได้กลับบ้าน <laughs>
ไอ้นี่มันเหมือนแบบพอมาใต้มันพูดเยอะขึ้นนะ
มัน
เด็กถิ่นเด็กถิ่น
เออ
มันแบบมันได้กินอาหารเนี่ยที่เราคุ้นเคยอ่ะ
ซึมซับ
ไอเบสเป็นไงเบสเป็นไง
ผมบอกผมผมโอเคนะตอนแรกผมคิดว่าแบบเงียบๆอ่ะแต่ตอนคืนก็ดีอ่ะผมชอบตรงที่อาหารอร่อยแปลก
นึก นึกว่าจะมีแต่ป่า
ใช่นึกว่าจะมีแต่ปลา
ไม่ใช่สำหรับผมก็ดีพอตอนแรกคิดว่ามันจะมาแล้วแบบจะมีแต่ป่ามีแต่ไร่แต่ว่าไม่ใช่ที่เที่ยวเยอะอยู่นะจริงๆทุกคนที่เที่ยวเยอะนะวัดเยอะด้วยถ้าอยากให้ทำอีกก็คอมเมนต์บอกมาแล้วกันนะครับสำหรับปักหมุด
ค่ะ อ่ะ
อี พี สองแต่ปักหมุด อี พี นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วสำหรับวันนี้ไม่เอามาเลสกันไหนต้องแคลาเพราะว่าลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Ananped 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 Yeah yeah.